และเป็นเงา ที่เข้าใจว่าเป็นตัวจริง และเงา มีสองประเภท ก็คือเงาที่เป็นเผด็จการมีอาวุธกับเงาที่เป็นเผด็จการรัฐสภา นะครับ สองอันนี้ ประชาชนวนเวียน อยู่อย่างนี้และพาประเทศอยู่ในยุคมืดมาตลอด มืดบอดในทางปัญญาเพราะคณะราษฎร ไม่มีหลักวิชาที่ถูก ไม่รู้เรื่องสร้างประชาธิปไตยไม่เป็น ไม่สำเร็จ ธรรมชาติอยู่ในยุคมืดบอด มันถึงได้มืดอย่างนี้ แต่ตัวคน ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง จะต้องทำตัวให้สว่าง เป็นผู้ไม่มืดบอด นะ จะต้องเกิดปัญญานะครับ และสายผมมันมีน้อย น้อยมากๆก็คล้ายๆผู้หญิงมีแค่นี้นิดเดียวผู้ชายมีนิดเดียว อ่า ก็จำเป็นที่จะต้องพูด ถึงเวลา ยุคของมันอะยุคสมัยต้องพูดแล้วนั่นหมายว่าถูกทำให้สลบตั้งแต่รเจ็ด ก็มาฟื้น ในยุครสิบ ห่างกันถึงแปดสิบแปดปี ถึงเวลาพูดแล้วล่ะ นะ เมื่อมาพูด ก็พอดีเกิดโรคโควิด นะฮะ โรคไวรัส แต่ไวรัสนั้นเป็นทางร่างกาย นะครับเขาก็มีประเทศไทยเราก็มีอสมที่แข็งแกร่งดูแลนะครับ แต่ตัวประเทศก็ป่วยเหมือนกัน แล้วก็เป็นไวรัสเหมือนกันแต่เป็นไวรัสเผด็จการ ติดกันง่าย เพราะมันมีทั้งอำนาจ และเงิน ทำให้ติดเป็นพาหนะทำให้ติด จึงติดง่าย ติดทนติดนาน จนทำให้ชาติมันเป็น ชาติป่วยแห่งเอเชีย นะ อยู่ในยุคมืดกันมาตลอด เราเป็นชาติที่เจริญมั่งคั่งดูแลข้างนอกโดยสายตามั่งคั่ง แต่นั่นมันเป็นทางวัตถุ แต่ประชาชนที่อยู่ในประเทศไม่ได้มั่งคั่งไปด้วย มันผิดเพี้ยน คนจนเต็มประเทศชนชั้นกลางกลายเป็นคนจนมากขึ้น มันก็เลยเกิดช่องว่างมีแต่รวยสุดแล้วก็จนสุดชั้นกลางก็ค่อยหายไป อย่างนี้เขาเรียกว่า ผิดปกติ ชาติที่มีทรัพยากรมั่งคั่งแต่ทำไมประเทศเป็นอย่างนี้ ก็เพราะมันเป็นเผด็จการไงเพราะเผด็จการมันบ้าอำนาจกับบ้าเงิน นะครับ ดังนั้น เรื่อง การที่จะทำให้ประชาชนเกิดปัญญาสว่างขึ้นน่ะ ทั้งชายหญิงอ่ะอ่า มันจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นที่ต้องพูดต้องอธิบายกัน นะ ดังนั้น ผมยังเชิญ ผู้หญิงเนี่ยแหละครับมาลดไอ้ความบ้าบอบ้าอำนาจของพวกผู้ชายนะครับของพวกเผด็จการนะเอาผู้หญิงนางงามมา มาลดดีกรีเพื่อให้มันเย็น เพื่อให้มันผ่อนคลายนะครับนั่นเป็นเหตุผลที่เลือกนางงามมานะครับ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งที่ต้องการก็คือจากสื่อนั่นเอง สื่อต้องทำตัวใหม่นะครับ นะฮะ ในงานของผมนะผมมีเม็ดเงินเตรียมไว้ให้สื่ออยู่แล้วถึงห้าล้านล้านบาท คำว่าล้านนี่สองครั้งนะครับห้าล้านล้านบาท สามล้านล้านบาทนั้น กระจายลงไปสู่ตำบล ซึ่งจะมีคนมาทำหน้าที่เป็นเหมือนอสมอสมนี่แก้ ตัวคนเป็นโรคนะฮะ ส่วนตัวประเทศเป็นโรคอ่ะตัวประเทศก็เป็นโรคเหมือนกันโรคไวรัสเผด็จการเป็นไวรัสเหมือนกันเผด็จการ เราก็มีเจ้าหน้าที่เหมือนกันเหมือนอสมแต่เรียกว่าอจป อาสาจิตปรองสูง ปรองเป็นคำย่อปอปาก็คือ ทำการปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงประเทศนะฮะ ปฏิวัติแบบ สงบเสงี่ยมปฏิวัติทางจิตวิญญาณครับ อันที่สองรอเรือก็คือใช้ระบบระบอบใหม่ ที่เป็นระบอบการปกครองของพระพุทธเจ้า นะครับคือธรรมาธิปไตย นะครับ ที่นี่ มีระบบคิดมาแล้วเป็นระบบสี่ฐานอำนาจที่จะไปใช้ระบอบธรรมาธิปไตย นะใครใครที่จะ เอาระบอบธรรมาธิปไตยมาใช้ ก็ต้องไปคิดระบบขึ้นมา และระบบนั้นต้องดีกว่าระบบที่โลกเขาใช้กันอยู่สามระบบก็คือระบบรัฐสภาระบบประธานาธิบดีและระบบกึ่งผสม ซึ่งประเทศนั้นจะมีประธานาธิบดีและนายกอยู่ในประเทศเดียวกันเขาเรียกระบบกึ่งผสม แต่ที่นี่ดีกว่าสามระบบของโลกก็คือระบบสี่ฐานอำนาจ เพราะคิดระบบสี่ฐานอำนาจได้นี่แหละครับจึงสามารถไปใช้ระบบธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้าได้ นะเพื่อที่จะสว่างไง เพราะเมื่อท่านได้รู้จักศาสนาพุทธแล้วอะไรที่เคยโง่เคยโง่เคยหลงทางมันก็จะสว่างขึ้น นะครับเราก็จะทำให้ทั้งชายและหญิงสว่างกัน นะครับแต่ทีนี้ สื่อยังพาประเทศเดินในยุคมืดมืดกันอยู่ เพราะสื่อก็ไม่รู้หลักวิชาที่ถูกก็ยังพากันเดินวนเพราะสื่อส่วนมากมาจากสาย ของคณะราษฎรก็คือมาจากสายธรรมศาสตร์ นะฮะและแถมมี จุฬามารับลูกอีกนะฮะมันก็เลยสืบทอดกันมา เพราะนั้นสื่อก็จะพาประเทศเนี่ยวนหลงอยู่ ในวงจรอุบาทก็คือยุคมืดอีกต่อไปไม่รู้จบด้วยการรายงานข่าว ที่ผิดๆกันอยู่ตลอดเวลา ต่อไปนี้สื่อก็จะต้อง นำ ข่าวของ สายถูกหลักวิชา ไปอธิบายบ้างไปเปิดเผยบ้าง นะให้ประชาชนได้เห็นได้รู้ นะฮะมันก็จะได้สว่างกันทั้งประเทศนะครับเป็นแบบนี้ดังนั้นก็จึงแนะนำไปที่สื่อว่ามีเงินรออยู่นะฮะถึงห้าล้านล้านบาท สามล้านล้านบาท จะลงไปยัง คนที่อยู่ในตำบลที่มาทำหน้าที่เป็นอจป อาสาจิตปรองสูง เมื่อกี้อธิบายไปแล้วปปาปฏิวัตินะฮะทางด้านจิตวิญญาณ นะก็คือการติดยึดอะปฏิวัติการติดยึดทิ้งทิ้งของเก่าหมดเลยที่ติดยึดอะทิ้งหมดนะ แล้วก็ รอเรือใช้ระบบระบอบใหม่ออ่างก็คืออำนาจอธิปไตยของประชาชนประชาชนได้ใช้อำนาจอธิปไตยเต็มที่เลยใช้อำนาจอธิปไตยข้อหนึ่งข้อสองนะ นี่คือการฝึกหัดประชาชนใช้อำนาจอธิปไตยตามหลักประชาธิปไตยที่ต้องทำข้อหนึ่งและข้อสองให้สมบูรณ์การที่ท่านสมบูรณ์คือประชาชนออกคำสั่ง สั่งแล้วมันเกิดฤทธิ์เกิดผลเกิดเดชนั่นคือว่าประเทศเป็นเปลี่ยนจริงๆเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยจริงๆจบยุค อย่างที่รัฐบาลตู่เนี่ยประชาชนสั่งอ้าววันที่ยี่สิบสี่ตุลาลงเพราะประชาชนส่งเสียงไปแล้วสี่สิบล้านเสียงเนี่ย รัฐบาลตู่ก็ต้องลงเสียงมาสี่สิบล้านเสียงจะมาแข็งขืนทำไม ถ้าจะยืดก็ยืดได้ถึงไม่เกินยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับไม่ควรจะทะลุไปถึงเดือนธันวานะครับเพราะวันที่เก้าธันวาเป็นวันฟ้าใส เป็นวันปวีณสุดาอ่าเป็นวันที่ประเทศไทยจะประกาศ เป็นชาติกัลยาณมิตรของโลกนะฮะเป็นวันที่ประเทศไทยจะประกาศ แล้ววันที่สิบวันต่อมาเป็นวันระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้งเพราะเป็นสิ่งจันไร อยู่กลางกทม และทำให้ประเทศอยู่ในยุคมืดกันมา แปดสิบแปดปี นะครับ นะฮะอยู่ยุคมืดมาแปดสิบปีเพราะว่า ประชาธิปไตยอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสร้างปีแปดสอง ปีนี้ปีแปดสามปีหกสาม นะฮะก็ประมาณแปดสิบปีนั่นแหละ บวกกับคณะราษฎรอีกนะฮะ เอาละ ผมก็ขอแนะนำให้สื่อนำ ข้อมูลของ ฝ่ายถูกหลักวิชานี้เผยแพร่ได้แล้วเพราะมีเงินรอท่านอยู่ สามไอ้ห้าล้านล้านบาทไอ้สามล้านล้านบาทนั้นมันจะลงสู่อจป ของแต่ละตำบลแต่ละตำบลที่มา เป็นสื่อ มาเป็นสื่อนะฮะสื่อย่อยของแต่ละตำบลเพราะที่นี่จะปฏิวัติไปแต่สิบเรื่อง ดังนั้นผมก็ต้องสร้างสถานี สถานีข่าวสิบสถานีเพื่ออธิบายรายงานสิบเรื่องที่จะต้องปฏิวัติ นั่นแหละครับก็เชิญสำนักข่าวทั้งหลายมาเลย สิบสำนักข่าวนะฮะที่เกิดปัญญาเป็นโสดาบันสำนักไทยก็มาที่นี่เลยนะครับ แล้วตัว ตำบลก็จะเป็นสื่อย่อย ไปจากสื่อใหญ่นะที่ท่าน มาร่วมงานกับผมนะครับ ไอ้สื่อย่อยเนี่ย มีสิบคณะอ่า ตัว ทีมงานแต่ละหนึ่งปฏิวัติ ในสิบในหนึ่งตำบลอาจจะมีสิบ สิบ คณะข่าว คณะหนึ่งมีสี่คน หัวหน้าได้สี่ เอาสี่หมื่นลูกน้องได้สองหมื่น ก็เป็นเท่าไหร่หก ก็เป็นสิบสิบล้านละสิบสิบ สิบล้านต่อคณะหนึ่งมีสิบคณะก็ร้อยล้าน ประเทศไทยมี แปดพัน ตำบล ก็เท่าไหร่อ่ะ ก็คนแรงงานสมองไม่ไปนะครับก็ท่านก็เห็นแต่ว่ามันอยู่ในเงิน ที่ผมคำนวณแล้วก็คือสามล้านล้านบาทนั่นแหละครับ นะครับ สามล้านล้านบาท สำหรับ อจป อาสาจิตปรองสูง อาสาจิตปรองสูงจะ รับคนที่เป็นอสมก่อน นะครับคนที่เป็นอสมครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเป็นประชาชนทั่วไปที่อยู่ในตำบลนั่นแหละครับดังนั้นเงินสามล้านล้านบาทจะลงไปสู่ รากหญ้าทุกๆตำบล นะทีนี้อจปก็มีหน้าที่ไปบอกประชาชนแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวให้รีบไปจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ ให้ตำบลนั้นร่วมกันจัดตั้งเลยองค์การตำบลมหาอำนาจนะครับอย่างเงี้ย ส่งข่าวกันไปบอกอย่างเงี้ยเขาก็จะรีบจัดตั้ง เมื่อจัดตั้งก็เป็นเครือข่ายไปทั้งประเทศ นะครับเป็นแบบนี้ ประเทศจะได้แก้ปัญหาเร็วไวเพราะทุกตำบลเป็นหมดนะเป็นหมดเลย ตื่นตื่นเป็นเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยกันหมด นะครับไอ้อย่างเงี้ย ข่าวอย่างนี้รายงานอย่างนี้สื่อควรจะนำเสนอแนะนำประชาชน นะครับแต่ผมก็แนะนำสื่อให้ ทำเหมือนเป็น อ่า pandemic เป็นโรคระบาด แต่เป็นการระบาดทางดีนะตื่นตูมทางการ มันเป็นการระบาดทางดีอะ ระบาดทาง ไม่ใช่เชื้อโรคอะ หรือถ้าเป็น แต่เทียบยังไงอะเรียกยังไงดีอะ ตื่นตูมก็ไม่ใช่ ฮิต เอาเป็นฮิตไหม อ่ะเป็นความฮิตไหม ฮิตที่ประชาชน ตื่นตัวที่จะปกครองตนเองอะนะก็เรียกโรคระบาดนี้ซะว่า โรคระบาดไทยมหาอำนาจโรคระบาดไทยมหาอำนาจที่คนไทยกระหายอยากจะปกครองตนเองแล้วก็อยากจะได้เงินทุนสิบล้านบาทเพื่อไปบุกเบิกทั่วโลก นะเพื่อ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 เปลี่ยนฐานะตัวเองจากคนจนไปเป็นนักลงทุนนั่นเองเป็นนายทุนอ่ะ เปลี่ยนจากแรงงาน ไปเป็นนายทุนเพราะมีสิบล้านบาทก็เป็นนายทุนก็ไปลงทุนอยู่ต่างประเทศทั่วทั่วโลก นั่นคือบทบาทของคนไทยที่ต้องกระจายไปทั่วโลก เนี่ยคนไทยกระหายนี้ก็เรียกว่าเป็นโรค กระหาย คนไทยมหาอำนาจ นะฮะ ก็ให้มันดันผลิตทั้งประเทศเลยก็เหมือนกับ เป็นโรคระบาดเอาทำกันอย่างรวดเร็วเลยแล้วจำเป็นต้องทำอย่างเงี้ย แล้วก็ทำภายในโค้งสุดท้ายของ อ่า ไอ้การที่กำหนด รัฐบาลถูกตกลงวันที่ยี่สิบสี่ตุลา ผมพูดนี่มันสิบเอ็ด สิบแล้วก็สิบเอ็ดกว่าจะติดต่อสื่อนะครับ กว่าจะติดต่อสื่อสื่อกว่าจะกว่าจะเข้าใจงานผม มันก็คงสิบสี่ไปแล้วแล้วก็ไม่รู้สิบสี่เขา จะยุบสภาเปล่าเพราะว่าคณะนักศึกษาคณะราษฎรก็ไป อัดรัฐบาลอยู่นะ ถ้าไม่ได้ยุบสภาลากยาวต่อในช่วงลากยาวอยู่เนี่ยก็ไม่สื่อไม่ต้องมาเสนอแล้วของนักศึกษาเนี่ยเสนอมาเยอะแล้ว ก็ผมแนะนำว่าให้ สื่อพักผ่อนเลยหยุดเลยนะฮะหยุดงานพักผ่อนยาวไปเลยท่านไม่ต้องมาทำอีกแล้ว โดยปล่อย คลิปวิดีโอของผมเนี่ยมีสามชุดให้มันสตรีมมิ่งไปเลย ประชาชนดูทั้งหมดก็จะได้เข้าใจคือพูดง่ายนะสถานีข่าวท่านไม่ต้องทำงานแล้วท่านปล่อยนี่ขึ้นไปเลย ปล่อยไปทั้ง วันหนึ่งมียี่สิบปล่อยไปคนละครึ่งเอาปล่อยสักสิบสองชั่วโมง อีกสิบสองชั่วโมงก็ท่านก็รายงานข่าวไปนะปล่อยคนละครึ่งก็ได้ประชาชนจะได้รู้จะได้ตื่นตัวนะครับนะพบกันครึ่งทางอย่างนี้หมายว่าอ้าว สื่อก็มาร่วมกู้ชาติด้วยเพราะสื่อก็ได้ไงฮะ อย่างผมบอกว่าแล้วไอ้สามสามห้าล้านล้านบาทอ่ะสามล้านล้านบาทมันลงไปยังตำบลทุกตำบล เหลือสองล้านล้านบาทได้แหละสื่อสื่อที่จะมาตั้งสถานีนะอาจจะได้ดูแลเงินตรงนี้ เงินสองล้านล้านบาทและเงินสองล้านบาทใช้อยู่ในประเทศไทยหนึ่งล้านล้านบาท ส่วนต่างประเทศสื่อก็ต้องไปเหมือนกัน นะฮะ ไปแต่ว่าไม่ไม่ได้ไปเจาะในเรื่องของการปกครอง ไปในเรื่องของ อ่าไอ้แพลตฟอร์มที่อันที่สองก็คืออ่าการค้าซึ่งเราจะ ใช้การค้าพอเพียงคิดซึ่งซึ่งต่อยอดมาจากทฤษฎีรเก้านั่นเองพัฒนาให้กลายเป็นพอเพียงเชิงรุกเสถียร และเมื่อใช้ไปมันเสถียรแล้วมันก็จะกลายเป็นการค้า สมมาตรนั่นเองนะครับอย่างเงี้ย ไป เสนอแพลตฟอร์มที่สอง สามและ สี่ไว้ทีหลังก็ได้คือหนึ่งกับสี่ไว้ทีหลังเอาสอง สามนำไปก่อนก็คือการค้ากับวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ซึ่งต้องสร้างเมือง สร้างเมืองนะฮะอย่างประเทศไทยต้องสร้างถึงสามสิบเมือง นะ เหมือนกันต่างประเทศก็เหมือนกันถ้าเขาเข้าใจแล้วก็ต้องสร้างเมืองเหมือนกัน ดังนั้นประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศส่งออกการสร้างเมืองแปลกไหมครับ ประเทศจะเป็นประเทศผู้ส่งออกการสร้างเมือง ทำไมต้องสร้างเมือง เพราะว่าต้องการหยุดไอ้ capitalism โดยจับมาขึ้นเวทีทั้งคู่เลยว่าระหว่าง capitalism นะชกกับ พอเพียงคิดซึ่ง ระหว่าง การค้าสองแบบนี้ ใครจะ ได้เป็นแชมป์อยู่ต่อไปเพราะว่าตอนนี้แชมป์ที่เป็นอยู่คือ capitalism มันเป็นแชมป์มานานแล้ว ทีนี้ประเทศไทยขึ้นไปท้าชิง ท้าชิงใช้มวยไทยนี่แหละครับขึ้นไปท้าชิง ดูซิว่ามวยไทยจะชนะน็อก capitalism ไหม เพราะถ้าชนะน็อก พอเพียงคิดซึมก็จะ กระจายไปทั่วโลกและนั่นคือคือบทบาทของประเทศไทยที่จะต้อง แสดงตัวตนต่อเวทีโลกด้วยการไปท้าชิง ท้าโค่นแชมป์นั่นเองนั่นคืองานที่ผมออกแบบ สำหรับประเทศไทยขณะนี้ก็หวังว่าสื่อ จะเข้าใจเจตนารมณ์นี้ อย่างแจ่มแจ้งอย่างไม่มีอคติ และควรให้ความยุติธรรม เนื่องจากสื่อเสนอด้านลบทำให้ประเทศมันมืดมา แปดสิบแปด ปี รวมทั้งสื่อยุคเก่าเหมือนกันท่านต้องรับผิดชอบไปด้วยถือในฐานะเป็นสื่อเหมือนกัน ทำประเทศมันวนอยู่ในวงจรอุบาทแล้วอยู่ในวงจรมืดแล้วชาติมันป่วย ก็จำเป็นที่จะต้อง ไถ่บาปตัวเองสื่อต้องไถ่บาปเพราะสื่อเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งปฏิเสธไม่ได้เลยท่านต้องไถ่บาป การไถ่บาปคือเปิดเผยงานผมให้ชาวบ้านได้รู้จักด้วยการหยุดงานไปเลยไม่ทำงานเลย ห้า เอาสี่วันนะสี่วัน นะจะเอาห้าวันก็ได้นะครับแล้วถ้าไปเที่ยวเลยพักผ่อนผ่อนคลายอ่ะผ่อนคลายได้แล้วไม่ต้องเสนอข่าวปล่อยสตรีมมิ่งของผมเนี่ยนะปล่อยงานของผมเนี่ยที่เป็นคลิปผมทำ ในสถานีท่านปล่อยไปเลยนะปล่อยไปเลยให้ชาวบ้านได้เรียนรู้ ชาวบ้านก็จะดูเป็นตอนไปนั่งเรียนรู้ไป ถูกบังคับโดยปริยายก็เหมือนกับเกิดโรคระบาดมันยังไงก็ต้อง ปฏิบัติตามนี้เหมือนกันเหมือน quarantine นะนี่ก็ quarantine เหมือนกันของแก้ปัญหาของโรค ไวรัสเผด็จการที่มันครองประเทศไทยทำให้ประเทศไทยป่วยมาถึงแปดสิบแปดปีเพราะฉะนั้นตัวประเทศก็ต้องเข้า quarantine เหมือนกัน ด้วยการปล่อยสตรีมมิ่งให้ประชาชนได้ดูงานของผมนะเมื่อประชาชนได้ดูงานแล้วจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย ก็จะหลุดออกไปจากวงจรอุบาทไม่เป็นคนไทย คนเก่าอีกแล้ว เป็นคนไทยใหม่เลยเป็นคนไทยที่กระหายอยากจะได้อำนาจแล้วก็ทุนสิบล้านบาทเพื่อไปเป็นนายทุนที่ไปแบบเมตตา นะ ไปเพื่อจะไปล้มแชมป์ นะฮะล้มแชมป์ก็คือสร้างเมือง หลวงไอ้สร้างเมืองอยู่ ข้างๆกับเมืองที่ ทุกๆเมืองจะถูกสร้างอยู่เคียงข้าง อาจจะสร้างเคียงข้างเพื่อเอาย้ายคนเนี่ยออกจากเมืองที่มันเป็นดาวทาวน์ย้ายออกมาอยู่เมืองใหม่ที่ที่เราที่ประเทศไทยไปสร้าง มันก็จะเกิดระบบการค้าใหม่วิถีชีวิตใหม่ไงอันนั้นแหละ ทุกๆประเทศก็ต้องการต้องการเม็ดเงินเพราะเพราะเมื่อไปสร้างแล้วมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจเขา จี ดี พี เขา สองหลักแน่นอน สองหลักทุกๆประเทศยินดีต้อนรับประเทศไทยนะถ้าเสนอแผนนี้ไป ดังนั้น เงินที่จะพิมพ์ให้ประชาชนสิบล้านบาทมันเกิดอย่างแน่นอน เพราะโควิดมันเร่งมาเร่งทำให้มันต่างประเทศมันไม่มีประตูเลือกพอประเทศไทยเสนอ ทางเลือกใหม่ที่ยอดเยี่ยมแจ่มใสเงี้ยสร้างเมือง สร้างเมืองใหม่เงี้ยเศรษฐกิจประเทศนั้นโตเลยสองสองสองตัวเลขเลย จี ดี พี ทุกประเทศยินดีต้อนรับทั้งนั้นนะเซเยสสมัครเป็นชาติสมาชิกกัลยาณมิตรของโลกซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเป็นต้นแบบในการสร้างกลุ่มชาติกัลยาณมิตรของโลก นี่คือบทบาทหน้าที่ของประเทศไทย นี่คือ ทำไมผมยุด พูดไปมันกระดาษกว่าก็คือนี่คืองานที่ผม เป็นคนแรงงานนะเป็นแค่คนแรงงาน แต่คิดโอ้โห มันอลังการ อลังการเกินเกินคนแรงงาน บังเอิญคนแรงงานเป็นรู้หลักวิชาที่ถูก บังเอิญผมเป็น มีหัววิสัยทัศน์ มันก็เลยภาพได้เป็นแบบนี้ แล้วมันตรงตามลิขิตของพระโบราณปายุคกรุงศรีอยุธยาได้ได้ให้ลิขิตไปแล้วว่าประเทศไทยถึงยุคเราสิบเมื่อไหร่แล้วมันจะเป็นชาติใหม่ใหม่เอี่ยมอ่องหมดเลยมันจึงชื่อยุคสกาวิไลไงฮะ ก็มาถึงแล้ว โควิดก็มาเร่งด้วยเงื่อนไขมันมันพร้อมอ่ะพร้อมเกิดเหลือแต่สื่อนั่นเองอ่ะ สื่อยังจะพาประเทศอยู่ในอยู่มืดอีกไหมล่ะ สื่อไม่ต้องการ เพราะนั้นสื่อ ยอมรับเถอะ ท่านเป็นผู้ที่สร้างความขัดแย้งให้ประเทศให้ประเทศมันมืดและเป็นประเทศป่วยกันมานะฮะเพราะสื่อก็ไม่รู้หลักวิชาเหมือนกันก็ไปตามเหตุการณ์สถานการณ์ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นผู้ที่ทำให้ มันมืดประเทศมันมืดและป่วย อ่าดังนั้นก็ต้องไถ่บาป ไถ่บาปด้วยการปล่อยสตรีมมิ่งแล้วท่านก็ไปพักผ่อนซะบ้างสักห้าวันไปพักผ่อนกันได้แล้วสื่อเอาละผมแนะนำทางนี้ก็ปัญญาก็เกิดแล้วแหละเอาละขอเชิญสื่อไปพักผ่อนแล้วประชาชนตื่นเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยมันก็ควรทำสื่อก็ควรทำ นะดีทั้งสองฝ่ายวิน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 หมดเลย ทำไปเถอะนะครับเอาละตอนนี้นะครับสวัสดีครับ